มีคนไข้เคยถามหมอย้งมาครับว่า ช่วงเป็นประจำเดือนห้ามดื่มน้ำมะพร้าวจริงไหมคะ อยากรู้คำตอบมาฟังคลิปนี้กันครับ สวัสดีครับ ผมหมอย้งครับ พันเอกนายแพทย์ยรรยงอิ่มสุวรรณ สูตินรีแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องสุขภาพเพศหญิงครับ มีคำกล่าวที่ว่า ดื่มน้ำมะพร้าวในช่วงที่มีประจำเดือน จะทำให้ประจำเดือนหยุดไหล และรอบประจำเดือนต่อไปจะมาช้า คุณผู้หญิงบางคนลองไปดื่มน้ำมะพร้าวแล้ว ปรากฏว่ามีอาการปวดคัดตึงเต้านม ปวดประจำเดือน แต่ส่วนใหญ่แล้วกินดื่มน้ำมะพร้าวไม่มีอาการผิดปกติใดๆครับ โดยอิทธิพลของฮอร์โมน 2 ตัวคือฮอร์โมนเอสโตรเจนและฮอร์โมนโปรเจสเตอโรน ซึ่งสัมพันธ์กับการตกไข่ ถ้าตกไข่แล้วอีก 14 วัน ประจำเดือนจะมา สำหรับน้ำมะพร้าวมีสารสำคัญตัวหนึ่งชื่อไฟโตเอสโตรเจน เป็นสารที่มีลักษณะโครงสร้างคล้ายกับฮอร์โมนผู้หญิง ฮอร์โมนเอสโตรเจนที่หมอได้กล่าวไปแล้วเมื่อกี้ ดังนั้นความแตกต่างทางด้านร่างกายจากผลของฮอร์โมนเอสโตรเจนคุณผู้หญิงแต่ละคนแตกต่างกัน รวมถึงผลของสารไฟโตเอสโตรเจนในน้ำมะพร้าวแต่ละผลก็แตกต่างกัน จึงส่งผลให้เมื่อได้ดื่มน้ำมะพร้าวในช่วงที่มีประจำเดือนของแต่ละคนจึงให้ผลแตกต่างกันอาการไม่เหมือนกันครับ และหลายคนก็ไม่มีอาการผิดปกติใดๆ ทั้งนี้ขึ้นกับปัจจัยของแต่ละคน และปริมาณน้ำมะพร้าวที่ดื่มในช่วงที่มีประจำเดือนของแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ และช่วงที่เป็นประจำเดือนควรหลีกเลี่ยงอาหารอะไรบ้าง ช่วงมีประจำเดือนควรหลีกเลี่ยงอาหารเค็ม เผ็ด หวานจัด เพราะจะทำให้ท้องอืดแน่นท้องเป็นโรคกระเพาะได้ หลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์สีแดงเพราะมีสารพรอสตาแกลนดินทำให้มดลูกบีบตัวและปวดประจำเดือนได้ หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และคาเฟอีนเพราะทำให้ปวดศีรษะได้ ถ้าใครมีปัญหาหรืออาการผิดปกติในช่วงที่มีประจำเดือนต้องไปปรึกษาแพทย์เพื่อหาสาเหตุและทำการรักษาให้ถูกต้องต่อไปครับ